สุดตะลึงพบเจอเอเลี่ยน ผมยาวสีแดงหน้าเหลืองอ๋อย น่ากลัวมาก สองสาวถูกหลอกจับมอมเหล้าแก้ผ้า น่าสงสารเหลือเกิน พบศิลปินตัวน้อยอัจฉริยะทางการวาดภาพ มูลค่าการจำหน่ายภาพ หกหลักขึ้นไป มหัศจรรย์เหลือเกิน กรุงเทพมหานครมีป้ายเตือนโปรดระวังคนล้วงกระเป๋า แม้จะแต่งตัวดีก็ตามก็อย่าไว้ใจ ขอช่วยเตือนและช่วยแชร์ด้วยนะครับ ผมจะพาไปดูโรงแรมหรูนะครับ นอนได้ถึงสิบคนนะครับ สุดยอดราคาประหยัดด้วยนะครับ นี่ครับ ตามผมมาเลยนะครับ นี่ โรงแรมโรงแรมนี้นะครับ นอนได้ถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ แล้วมีข้างบนด้วย โอ้โรงแรมหรูครับ นอนได้ถึงสิบคนเลยนะครับ สุดยอดเลย ที่พื้นก็นอนได้อีกด้วยนะครับ อีกสองคน มีเบาะเรียบร้อย ราคาย่อมเยา ม่วนถ่ายภาพหมานรายงาน